ผมจะได้จากตรงนี้นี่แหละ คอยดูเถอะ นี่แน่เป็น GS นะครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย Accelerator อีกครั้งนะครับ แล้วก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็คืออีเวนต์จี้นะครับ เป็นอีเวนต์จี้ ซึ่งพระเอกจี้ในวันนี้ก็คือจี้ ชื่อว่า บัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัลนะครับ ก็คือบัตรเชิญนี้เป็นบัตรเชิญที่อัปเกรดขึ้นมาจากบัตรเชิญธรรมดานะครับ บัตรเชิญไม่คาดฝันธรรมดาจะมีโอกาส 72% ในการที่จะบินไปเที่ยวรอบโลกนะครับ ส่วนอันนี้เพิ่มมาอีก 6% เป็น 78% ก็ถือว่า ไม่ได้เยอะกว่าเดิมมากมาย แต่ว่าถ้าได้มาก็ดีนะครับ เอามาใช้แทนไอ้จี้นี่ของผมพอดีเลย แต่ อันนี้พอดีเลยที่ผมไม่ได้อัพบวก5ไว้ ผมจะได้ไม่เสียดายมากนะครับ คือผมมีความรู้สึกว่าบวก5กับบวก7ไม่ต่างกัน ผมก็เลยไม่อัพนะครับ โอเค แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าไอ้จี้เนี้ยเราไม่ควรจะใช้นะครับ บัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัล ก็เพราะว่า คือถ้าใครได้จี้นี้ไป ผมมีความรู้สึกว่าคนนั้นจะคิดฆ่าตัวตายครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ บัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัล มุกฝืดอะ มุกฝืดอะ มีใครมาตบมุกหน่อยไหมอะไม่มีอะช่างมันเถอะนะฮะ โอเค ปล่อยโมเมนต์เมื่อกี้ผ่านไป โอเค เราจะมาพูดถึงอีเวนต์นี้นะครับ รู้สึกว่าการได้เพชรจากอีเวนต์นี้ก็คือ เราต้องได้บัตรเชิญไม่คาดฝัน คริสตัล S กับ S บวกนะครับ ถึงจะได้มา 300 เพชรแค่นั้นนะครับ ซึ่งวิธีการได้มาก็คือสุ่มจากกล่องพรีเมียมแล้วก็ กล่อง S นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ง่ายๆหน่อยก็จะมีวิธีก็คือ ทุกครั้งในอีเวนต์นี้ถ้าเราเปิดกล่อง S ได้ เอ้ย เปิดจี้ S ได้ เราก็จะได้เหรียญ Diana A มานะครับ ซึ่งสามารถเอาไปแลกกล่องแพ็กเกจท่องเที่ยว หรือกล่องแพ็กเกจเศรษฐีได้ ซึ่งกล่องแพ็กเกจท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับการบินเที่ยวรอบโลกนะครับ แล้วก็จะมีจี้บัตรเชิญไม่คาดฝันธรรมดากับบัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัลในนั้นนะครับ ก็สามารถหาสุ่มได้จากตรงนี้นะครับ ส่วนกล่องแพ็กเกจเศรษฐีก็จะเป็นพวกจี้บินหลากสีแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ พวกจี้ที่เพิ่มเงินนะครับ แล้วก็จะมีระฆังนำโชค ที่ ถูกปลุกด้วยนะครับในนี้ ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็สามารถสุ่มได้ในนี้นะครับ สำหรับผมผมมีความรู้สึกว่า แล้วก็ตรงนี้ด้วยแลก6อันเพื่อให้ได้แสงสว่างเหนือธรรมชาติสำหรับผมผมไม่ต้องการนะครับ กับแลก8อัน 8อันเพื่อให้ได้แสงแห่งเกียรติยศสำหรับผมผมก็ต้องการอยู่แต่ว่าใช้จี้ไดอาน่าเยอะมากๆ ต้อง มีทุนนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า เปิดกล่องท่องเที่ยวก่อนแล้วกันเพื่อให้ได้ไอ้จี้บัตรเชิญไม่คาดฝัน แต่ว่าโอกาสได้น้อยมากๆนะครับ น่าจะน้อยกว่า 20% หรือว่า 20% นี่แหละนะครับ แต่ผมไม่รู้ดิไม่กล้าสุ่มอ่ะ ที่ผมต้องการคือกล่องแพ็กเกจเศรษฐีอ่ะ ผมอาจจะได้ระฆังมาหรือว่าอาจจะเป็นจี้อื่นๆ ที่ผมยังไม่มีนะครับ กล่องแพ็กเกจเศรษฐีเนี่ยมันยังมีของที่ผมต้องการอยู่หลายชิ้น แต่กล่องแพ็กเกจอีกอันนึงอ่ะ มีแค่ของอย่างเดียวที่ผมยังไม่ได้ นะครับ โอเค รางวัลเล่นนะครับ อีเวนต์เล่น ผมเล่นสำเร็จไปแล้ว เล่น1ครั้งได้อะไรวะ มองไม่เห็น น่าจะได้เพชรนะครับ แล้วก็ได้ทอง เล่นครั้งที่3ได้จี้5ครั้งนะครับ จี้5อัน แล้วก็ถ้าเล่นชนะแบบ tourism จะได้ไดอาน่า แบบไลน์ก็ได้ไดอาน่า แต่แบบ triple จะได้ A ถึง S นะครับ โอเคครับ ผมจะมาสุ่มแล้วนะ พูดถึงตรงนี้ด้วย การอัปเกรดจี้จะลดราคา 50% แล้วก็เพิ่มโอกาสในการอัปเกรดติดด้วยนะครับ ถือว่าดีมากใครอยากอัพจี้ก็เอามาอัพในอีเวนต์นี้เลย แล้วก็ มีตั๋วซูเปอร์ลุ้นโชคตรงนี้ใช้ 5 แต้มนะครับ เพื่อสุ่มให้ได้ของ rare ซึ่ง ก็ดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่า 5 แต้มหายากนะครับ บอกเลย แต่ถ้าใครเก็บครบ 5 แต้มแล้วก็ กดใช้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขยายที่เก็บนะครับ ตรงนี้ในส่วนของขยายที่เก็บนี่ก็คือมันลด 50% ปกติอาจจะลดประมาณ เอ้ย จะเสียประมาณ 30 นะครับ ผมก็จะเสียไปนะครับ เพราะมันลดให้เหลือ 15 เพชร ถือว่าดีมาก เพราะยังไงเราก็ต้องขยายอยู่แล้ว เพราะยังไงจี้มันก็เต็มนะครับ แล้วก็ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครมีเพชรอ่ะ ขยายที่เก็บไปเลย เพราะว่า ผมเล่นมา 3-4 เดือนอ่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่มันลด 50% ขยายที่เก็บอ่ะ มันเพิ่งมีเป็นครั้งแรก ก็หมายความว่าอนาคตอาจจะ ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ใช้ในตอนนี้ไปเลย โอเค ผมเก็บเพชรไว้ก่อน ผมจะเอามาสุ่มที่ข้างล่างดีกว่านะครับ ขอสุ่มหน่อยละกันนะ ตกลงไปเลยลูก เป็นไปได้อยากให้ได้ GS ของอันนั้นมาเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้ โอเค ก็ถือว่าดีมั้งนะ ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ผมไม่ได้ใช้เพชร เพชรผมไม่มีแล้วทำไงดี ผมไม่ได้ใช้เพชรสุ่มแจ็คพอตหมดนะ โห ผิดหวังนะครับ ผิดหวังมากๆนะครับ โอเค มีความรู้สึกว่ามันจะได้ยากนะครับ ดังนั้นผมจะไปเปิด มันยังติดบั๊กอยู่เหรอ คือเราต้องเปิดกล่องให้มันครบสุดๆก่อน ของรางวัล พวกรางวัลเล่นมันถึงจะโผล่มา ซึ่งมันก็ใช้เวลานานนะเนี่ย โอ้โห ผมจะเปิด GS ในอีเวนต์นี้ดีไหมเนี่ย ไม่ควรนะครับ ควรจะเก็บไว้อีเวนต์หน้า อีเวนต์ที่มันเป็นจี้ดีๆที่เราต้องการจริงๆ อย่างเช่น จี้อะไรวะ จี้ที่มัน ตกที่บินรอบโลกแล้วเราสามารถบินได้ทันทีอะ บินด่วน จี้บินด่วนนะครับ อยากได้มากๆเลย ขณะนี้ ทางบ้านท่านผู้ชมหนาวขนาดไหนครับ คือบ้านผมหนาวมาก ไม่ใช่บ้านผมหรอก มหาลัยขอนแก่นเนี่ยมันหนาวมากๆ ผมไปคอมเพล็กซ์มาเมื่อกี้นี่ หนาวโคตรๆอ่ะ คือพาเพื่อนไปสอนพิเศษแล้วเพื่อนแบบ โอ้โห กูจะสอนยังไงวะหนาวขนาดนี้ ผมก็แล้วแต่กูไม่มีคอร์สสอน กูไม่สอน นะครับ อะไรประมาณนั้น หนาวจริงๆครับ ตรวจดูอุณหภูมิแล้วมันก็ประมาณ 9 องศา 10 องศานะครับ หนาวจริงๆอ่ะ คือผมคิดว่า ผมไม่เคยเจอความหนาวอะไรขนาดเนี้ย ผมเพิ่งมาเคยเจอความหนาวขั้นสุดยอดอ่ะ คือนี่มันภัยพิบัติชัดๆอ่ะ นี่มันภัยพิบัติชัดๆเลยนะครับ ทำไมมันนานได้จังวะ ได้แล้ว เพชรเยอะแยะเลย โอเค อย่าพึ่ง นี่ไง ผมได้มาจากการที่อัพการ์ด S เต็ม ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราอัพการ์ด S อะไรก็ได้เต็ม เราจะได้ S บวกสีแดงนั่นกับ เอ้าเชี่ยแล้วไง แล้วกูต้องไปเปิด ช่างมันเถอะ รางวัลเล่นจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ รางวัลเล่นไม่มี เฮ้ย รางวัลการสุ่มของขวัญ ตัวสุ่มจี้ S สุ่มไปเลยแล้วกัน โอเค ขอให้ได้เถอะไอ้บัตรเชิญไม่คาดฝันน่ะ คือผมอยากได้มากๆ โอ้โห ผมได้มา2อันแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็นับเป็น3แล้วมั้งไอ้จี้เนี่ย เนี่ย 1 2 แล้วก็ 3 รู้สึกว่ามันเพิ่มโอกาสได้หรือเปล่า เพราะผมได้มาเยอะเกินแล้ว หรือมันเป็นเพราะว่าผมได้มาแล้ว ถ้าได้มาแล้วมันก็จะได้มาเรื่อยๆนะครับ มันเป็นระบบของเกมนี้ <laughs> โอเค เรามาเล่นครั้งที่1คือ 10 เพชร เรามาล็อกอิน 10 เพชร รางวัลที่2คือ 20,000 ทอง และรางวัลที่3คือ นั่นมันอีเวนต์เมื่อกี้นี่ นี่นะครับ รางวัลเข้าเกมไม่เกี่ยวนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห แค่ A บวกนะครับ A บวกก็ถือว่าดีนะครับ ต้องเดินทั่วห้องแล้วตอนนี้ ได้เหรียญไดอาน่ามาจากการที่ผมชนะทัวริซึมนะครับ แล้วก็ รางวัลเล่นครั้งที่3ก็คือตั๋วสุ่มจี้5ครั้ง โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว เอ้า แค่ครั้งเดียวเองเหรอ GM แม่งโคตรงกเลย เล่นครั้งที่3ได้จี้ครั้งเดียวเนี่ยนะ อาจารย์ครับ GM เขาแกล้งผมครับ ก็ได้วะ เอาไงก็เอากัน เอากันเลยเหรอ ทุย เปิด A บวกดูแล้วกันว่ามันจะได้ S ไหม ไม่ได้อะ ผมรู้สึกเฟลนิดๆ ผมขอโทษจริงๆที่ผมไม่ได้บอกเทคนิคผมไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ คือผมก็เพิ่งมาสุ่มอ่ะ ผมขี้เกียจสุ่ม ผมอยากสุ่มตอนจะจบอีเวนต์อ่ะ เข้าใจอารมณ์ผมไหม มันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่ดูคลิปผมก็เฟล เพราะว่า อีเวนต์แจ็คพอตจบไปแล้ว ถึงจะมีเทคนิคแต่ก็ใช้เทคนิคนั้นไม่ได้แล้ว <laughs> ก็เอาเถอะนะฮะ โอ้ยผมตกใจผมนึกว่าเหรียญ ให้ตายสิ ก็เอาเถอะนะฮะ เรา โอเค ก็เอาเถอะนะฮะ <laughs> พูดซ้ำทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะนะฮะ เอาเก็บไว้ใช้ในอีเวนต์หน้านะครับ อีเวนต์แจ็คพอตครั้งหน้า ก็อาจจะมีในเร็วๆนี้หรอมั้งนะฮะ ทุย โอเค ผมขอเปิดกล่องแพ็กเกจ ไหนดีวะ ถ้าเปิดเศรษฐีแล้วผมได้ จี้ระฆังนำโชคมันก็จะดีมากนะครับ จะได้เอาไปอัพเลย แต่ถ้าได้บัตรเชิญไม่คาดฝันมันก็จะดีเหมือนกัน สรุปเอาอะไรดีอะ เอาท่องเที่ยวก็ได้วะ แต่ว่าผมดูแล้วอะของในกล่องท่องเที่ยวอะมีแค่ของอย่างเดียวที่ผมยังไม่มีอะก็คือไอ้กล่องบัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัลนั่นแหละ ก็คือถ้าได้อย่างอื่นมันก็คือไม่คุ้มเลยนะครับ อ้ายทำไงดีอะ อยากได้แสงแห่งเกียรติยศมากกว่า ช่างมันเถอะสุ่มๆไป ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยววะ ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยว โอเค ของมันจะอยู่ในไหนวะ อย่าอยู่ท้ายสุดแล้วกัน นี่ไง มาแล้ว มันออกมาแล้ว มันออกแล้ว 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 ทุย น้องๆบอก นี่ไง จี้ที่มึงอยากได้นักอยากได้นะ คือผมบ่นหลายครั้งใช่ไหม ครั้งก่อนว่าผมอยากได้ ลูกข่าง ตอนนี้ผมไม่อยากได้แล้ว มันล้นแล้ว มันล้นโคตรๆไปเลย ทำไงดีวะ ผมทำไงดี ผมทำไงดี หรือจะเอาแสงเกียรติยศดีวะ เอามาสุ่มออฟอะ เพราะผมอยากได้ออฟ 70% บินรอบโลกจริงๆนะ ผมจะได้เทพๆสักที จะได้เทพๆสักทีนะ เศรษฐีก็ได้อะ เปิดเศรษฐีให้น้องดูแล้วกันว่าได้อะไรมา กดรับรางวัลไปเลย อาจจะได้น้ำหอมหลากสีมา ซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ มั้งนะ หลายใจอะ คือมันหลายใจอะ ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยววะ แล้วแต่ โอเค ชื่อผมจะขึ้น2รอบคอยดู ชื่อผมไม่มีอะ GM อะตลอดเลย ผมเบื่อ GM เกมนี้จัง เลย นะครับ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ผมไปสุ่มในกล่องนั้นดีกว่า ลูกบาศก์ผมเปิดได้ยัง นี่ไง เราสามารถเปิดลูกบาศก์ตรงนี้แล้วก็ ไปกดเปิดของขวัญด้านขวาล่างนะครับ แล้วเราจะเปิดเข้ามาหน้านี้ได้ แล้วก็เวลาเปิดจี้ใช่ไหม ปกติมันจะ ถ้าเปิดจี้เสร็จแล้วมันจะย้อนกลับไปหน้าหลัก แต่ว่าถ้าเราทำวิธีนี้มันจะไม่ต้องกลับไปหน้าหลักนะครับ แล้วก็จะสามารถเปิดจี้ได้รัวๆเลย หลายคนก็บอก กูรู้ละ กูรู้ละ ไม่ต้องบอกอะไรแบบนี้ครับ การเปิดจี้บวกในอีเวนต์นี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีโอกาสได้ของที่อยู่ในอีเวนต์ แต่ก็อาจจะได้ GS มา ได้มาจริงด้วย โอเค โอเค เอาไงดีวะ ถ้าเปิด GA มันจะได้เหรียญไดอาน่าไหมวะ อยากรู้จัง เปิด GS อีกดีไหมไม่เอา GS คือของที่ผม หาได้จากแจ็คพอตเมื่อกี้ มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โอ้โห น้อยเลยเนี่ย ไม่ค่อยน้อยเลยนะเนี่ย แต่ก็ถือว่าน้อยสำหรับผมนะ ทุย เปิดแค่นี้พอแล้วกัน เดี๋ยวมันคลิปมันยาว โอเค มีคนมาคุยกับผมในแฟนเพจนะครับ ถ้าใครอยากคุยกับผมในแฟนเพจก็ ทักมานะครับ Accelerater GamerLeague ลอง search หาดูหรือว่า ไปดูใน ใต้คลิปก็ได้นะครับ ใต้คลิปทุกคลิปผมจะบอกแฟนเพจผมหรือ ID Line อยู่แล้วนะครับ หลายคนชอบมาถาม ID Line ผม ซึ่งผมก็เขียนไว้อยู่แล้ว จะถามทำไมเนี่ย โอเค 5 ลัคกี้ เปิดไปเลย ผมจะได้จากตรงนี้นี่แหละ คอยดูเถอะ นี่แน่ เป็น GS นะครับ จี้นี้เป็นจี้ที่ผมไม่อยากได้สุดๆ เพราะว่า มันเป็นความสามารถที่ตกต่ำที่สุดแล้วอ่ะ โอเค อีเวนต์นี้ผมอาจจะ fail มากก็ได้ โอเค ช่างมันเถอะ ปล่อยไป โอเค งั้นจบกันแค่นี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้